ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
ในบทชัยมงคลคาถาที่ 8 พระโบราณอาจารย์ ได้รจนาเอาไว้ว่า ทุกขาหาทิฏฐิพุจเคนะสุทัตถหัตถัง พระมังวิสุทธิชุติมิตรทิปกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชัยมังคลานิ พระชินสีผู้เป็นจอมมุนี ได้ชนะพกาพรหมผู้มีฤทธิ์ สำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรือง ด้วยคุณอันบริสุทธิ์ มีอสรพิษคือทิฏฐิ ที่ตนถือผิด รัดรึงไว้ ด้วยเทศนาญาณวิธี ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ท่าน ชัยชนะของพระพุทธเจ้า ครั้งสุดท้าย เป็นชัยชนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีชัยต่อพกาพรหม ผู้มีความยึดมั่นถือว่า ตัวเองน่ะเป็นผู้มีอายุยืนที่สุด สถานที่ของพรหมนี้น่ะเที่ยงแท้ที่สุด แต่หารู้ไม่ว่า ยังถูกพญามารบังคับบัญชาได้ เรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงเล่า ให้ภิกษุสงฆ์ฟัง ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ทรงเล่าว่า เมื่อครั้งที่ทรงดูวาระจิต ของพกาพรหม ที่เสวยสุขอันเกิดจากพระสมาบัติ เป็นเวลายาวนานนั้น มีความเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ก็ทรงทราบว่า พระกาพรหมเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด คิดว่าพรหมโลก เป็นที่เที่ยงแท้ ยั่งยืน ไม่มีการจุติ ไม่มีการเกิด เป็นที่พ้นไปจากทุกข์ คือคิดว่าพรหมโลกหลุดพ้นจากวัฏสงสารแล้ว เมื่อพระองค์ทรงทราบความคิดของพกาพรหม จึงไปปรากฏพระวรกาย ที่พรหมโลกทันที เหมือนบุรุษ ที่มีกำลัง เหยียดแขนและคูแขนในเวลาอันสั้น พกาพรหม เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาแต่ไกล ก็ทูลว่าท่านผู้นิรทุกข์ นานทีเดียวหนอ ที่ท่านไม่ได้มาในที่นี้ ท่านผู้นิรทุกข์ พรหมสถานที่นี้เที่ยงแท้ มั่นคง ยั่งยืน ไม่เกิด ไม่ตาย เป็นที่ออกจากทุกข์ สุขที่ยิ่งกว่าพรหมสถานย่อมไม่มี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพกาพรหม ท่านถูกอวิชชา คือความมืด ครอบงำแล้วหนอ เพราะท่านกล่าวสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง แท้ที่จริง ผู้ที่เกิดในพรหมโลก ยังมีเกิดแก่ตายไม่เที่ยง แต่ไฉนท่านจึงกล่าวว่าเที่ยง ขณะนั้นมารผู้ใจบาป ได้เข้าไปสิงพรหมปาริสัชชาผู้หนึ่ง ทำให้ตกอยู่ในอำนาจของตน พรหมท่านนั้น จึงกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนพระองค์ ขอพระองค์จะได้เบียดเบียน รุกรานพกาพรหม พกาพรหมนี้น่ะเป็นท้าวมหาพรหมผู้เป็นใหญ่ อันคณะพรหมทั้งหมด ไม่อาจฝ่าฝืนได้ เป็นผู้ยังสรรพสัตว์ให้เป็นไปในอำนาจ เป็นผู้สร้างโลก เนรมิตโลก เป็นผู้ปรุงแต่งสัตว์ เป็นผู้ใช้อำนาจ เป็นบิดาของสรรพสัตว์ที่เกิดแล้ว และกำลังจะเกิด ดูก่อนผู้เจริญ สมณพราหมณ์ก่อนๆ เป็นผู้ติเตียน ดินน้ำลมไฟ เป็นผู้ติเตียนเทวดา ติเตียนพรหมว่าไม่เที่ยง เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไป ต้องไปเกิดในอบายกันมากมาย ส่วนสมณพราหมณ์ ผู้สรรเสริญ ดินน้ำ ลมไฟ สรรเสริญเทวดา พรหม เมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงพรหมโลก เพราะฉะนั้น ท่านจงทำตามคำของพระกาพรหม อย่าได้ฝ่าฝืนอำนาจเลย เป็นเรื่องที่น่าทึ่งทีเดียวนะจ๊ะว่า มารตนนี้เนี่ย มีความเพียรพยายามมาก พยายามกีดขวางพระพุทธองค์เรื่อยมา ตั้งแต่ครั้งที่พระองค์เสด็จออกผนวด ก็ถูกพญามารตนนี้เนี่ย เอาสมบัติจักรพรรดิมาล่อ แต่เมื่อเปลี่ยนใจพระองค์ไม่ได้ ก็คอยหาทางกลั่นแกล้ง หาทางขัดขวาง เส้นทางการสร้างบารมีเรื่อยมา หรือแม้พระองค์จะได้ตรัสรู้ธรรมแล้วก็ตาม ก็ยังหาโอกาสตามรังควานอยู่ไม่ว่างเว้น ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พญามารได้เฝ้าติดตามว่า วันนี้ พระสมณโคดม จะไปโปรดใคร เราจะต้องไปขัดขวาง เมื่อพญามารรู้ว่า พระพุทธองค์ทรงประทับ อยู่ที่เมืองอุกกะทะ ที่ป่าสุภคะ แล้วได้สำรวจดูว่าพระองค์จะเสด็จไปไหน ก็เห็นว่ากำลังจะไปพรหมโลก จึงคิดว่า พระสมณโคดมกำลังไปพรหมโลก เพื่อกลับใจของพระกาพรหม จึงคิดจะไม่ยอมให้พระกาพรหม ไปสู่อำนาจของพระพุทธเจ้า และคิดจะให้พวกพรหมทั้งหมด ต้องตกอยู่ในอำนาจของตน ไม่ให้พรหม ก้าวล่วงพ้นวิสัยของพญามาร จึงปาฏิหาริย์กาย ติดตามพระบรมศาสดาไป แล้วมายืนกำบังตัวอยู่ในระหว่างหมู่พรหม เมื่อมารู้ว่าพวกพรหม กำลังถูกพระบรมศาสดา ชักนำไปสู่เส้นทางนิพพาน จึงทำตนเป็นผู้ค้ำชูพรหม โดยการเข้าสิง พรหมปาริสัชชา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า เสียงที่กล่าวออกมานั้นน่ะ ไม่ใช่พวกพรหม แต่เป็นเพราะพรหม ถูกมารเข้าสิง และยังบังอาจมาโกหกพระองค์ ผู้ซึ่ง ไม่มีใครสามารถ ทำให้หลงไหล หรือคล้อยตามได้ จึงบรรลือสีหนาทว่า แน่มาร เราเท่านั้นในพรหมโลกนี้ ที่รู้จักท่าน พวกพรหม และบริษัทพรหมอยู่ในอำนาจของท่าน ท่านคิดว่า แม้เราก็อยู่ในอำนาจของท่านหรือ แต่ว่าเรานั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่านหรอก ฝ่ายพกาพรหม ก็กล่าวถึงความเป็นใหญ่ของตน อวดอ้างอิทธิฤทธิ์ของตนว่า ไม่มีใครจะมายิ่งใหญ่เทียมเท่าตัวเองได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เรารู้แล้ว ว่าท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ย่อมโคจรส่องสว่างอยู่เท่าใด อำนาจของท่าน เป็นไปในพันจักรวาลเท่านั้น ท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและประณีต รู้จักสัตว์ที่มีราคะ และไม่มีราคะ รู้จักจักรวาลนี้ และจักรวาลอื่น และรู้จักการมาและการไป ของสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนพกาพรหม เราย่อมรู้ความสำเร็จ และอานุภาพของท่าน แต่ท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นกายสามอย่าง ส่วนเราตถาคต ทั้งรู้ทั้งเห็น ทั้งกายทั้งสามอย่างคือ กายอภัสระ กายสุภกิณหะ กายเวหัปผลา เราเป็นผู้รู้สูงกว่าท่าน ดูก่อนพกาพรหม กายหมู่สัตว์ ชื่ออาภัสระมีอยู่ กายสุภกิณหะ และเวหัปผลามีอยู่ ท่านเคลื่อนแล้วจากที่ใด มาอุบัติแล้วในที่นี้ ท่านมีสติหลงลืม เพราะความอยู่อาศัยมานาน เพราะเหตุนั้น ท่านจึงไม่รู้ ไม่เห็นกายนั้น ส่วนเราเนี่ยรู้เห็นกายนั้น ดูก่อนพรหม เราเป็นผู้อันท่านเทียบไม่ได้ แม้เพียงส่วนเสี้ยวหนึ่ง แล้วเราจะเป็นผู้ต่ำกว่าท่านได้อย่างไร ที่แท้ เรานี่แหละ เป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน เรารู้จัก ดิน น้ำ ลม ไฟ รู้จักสรรพสัตว์ เทวดา พรหม อรูปพรหมทุกชั้น เรารู้จักสิ่งเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา รู้จักนิพพานอันสัตว์ไปถึงได้ยาก โดยความที่สิ่งทั้งปวงเป็นอมตะธรรม เราไม่ได้มีความยึดถือในสิ่งทั้งปวง ไม่ได้มีความยึดถือแล้ว ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของเรา เนื่องจากว่า ในอดีต ตั้งแต่พระพุทธเจ้า ยังไม่มาตรัสรู้นั้น พระกาพรหม ได้บวชเป็นฤาษี เจริญกสิณจนได้ฌานอยู่ในป่า เป็นเวลายาวนาน แล้วได้ไปเกิดในเวหัปผลาพรหม อันเป็นจตุตฌานภูมิ มีอายุ500 กัป แล้วถอยลงมาเกิด ในสุภกิณหพรหมภูมิ ด้วยอำนาจตติยฌาน เมื่อเสวยสุขในพรหมชั้นนั้นแล้ว ต่อมาก็ถอยลงมาเกิดในอาภัสราพรหม ด้วยอำนาจของทุติยฌาน เสวยสุขในพรหมชั้นนั้นจนหมดอายุไข แล้วก็ถอยลงมาเกิด เป็นท้าวมหาพรหม ในปฐมภูมิ นั่นก็หมายถึงว่า พกาพรหมได้เสื่อมจากฌานที่สูงที่สุด ตั้งแต่จตุตฌาน ลงมาจนถึงปฐมฌาน ซึ่งมีอายุเพียงหนึ่งกัป ตอนที่เกิดใหม่ๆนั้น ก็ยังระลึกถึงกรรมในชาติก่อนๆได้ ว่าเคยได้ฌานอะไร ไปเกิดที่ไหน ต่อมาเนื่องจากเสวยสุข อันเกิดจากอารมณ์ของฌานสมาบัติ เป็นเวลายาวนาน ก็หลงอยู่ในฌานสุข ทำให้เกิดสัสสตทิฏฐิว่า พรหมโลกเป็นของเที่ยง ยั่งยืน ภพที่ออกจากทุกข์ นอกจากพรหมโลกนี้ ไม่มีอีกแล้ว เข้าใจว่าพรหมโลกนี้แหละ ประเสริฐที่สุด เห็นไหมจ๊ะ ว่าแม้กระทั่งพรหม ที่ชาวโลกเข้าใจกันว่า เป็นผู้สร้างโลกนั้นน่ะ ยังหลงตัวเองและเข้าใจผิดไปได้ถึงเพียงนั้น ความเข้าใจผิดเป็นอันตรายใหญ่หลวงทีเดียว พระพุทธเจ้า ท่านถึงต้องไปแก้ความเห็นผิดนั้น ส่วนว่าพระองค์ท่าน จะแก้ไขพกาพรหม ด้วยวิธีการอย่างไรนั้น วันพรุ่งนี้ เรามารับฟังกันต่อนะจ๊ะ ว่าพกาพรหมจะยอมเข้าใจไปตามความเป็นจริงไหม จะยอมกลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิ และหันมานับถือพระรัตนตรัยไหม วันนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พวกเราอย่าลืมการปฏิบัติธรรม มันทำใจให้หยุดให้นิ่ง เราจะได้รู้จักความเป็นจริงของพรหมโลก จะได้ไม่หลงผิดหลงทาง แต่จะดำเนินชีวิต อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตลอดไป ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ